สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ เทรด Forex เสมือนการทำธุรกิจนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก นะครับ เรามาวางแผนเทรดนะครับ BTC USD กันบ้างนะครับ ซึ่งเรานะครับมองเห็นอะไรนะครับใน บี ที ซี บ้างนะครับ เราดู trade setup ก่อนนะครับ trade setup เนี่ยเรามองเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ในส่วนของ Major นะครับ Major Trend นะครับ ก็คือเทรนหลักเทรนเทรนหลักเนี่ยจะเป็นนะครับ Major Trend เนี่ยนะครับจะเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ เราดู Time Frame สี่ ชั่วโมงนะครับ Time Frame Day อย่างเงี้ยนะครับ Time Frame Week นะครับเพื่อนๆจะเห็น Time Frame Month อย่างเงี้ยนะครับ จะเห็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ซึ่งมันมีการย่อลงมาบ้างนะครับ เสร็จแล้วถ้าเราจะวางแผนในการเทรดนะครับ เราดูนะครับว่ามันมีการนะครับปรับตัวย่อลงมาอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เบรกขึ้นไป แต่ว่ายังไม่ break high นะครับก่อนหน้านี้นะครับ แต่ว่าเบรกในช่วงแคบๆของ time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ หนึ่ง ชั่วโมงนี่ก็เบรกขึ้นไปนะครับ คราวนี้ในส่วนของการที่เราจะเทรดตามเทรนเนี่ยเราจะตี Fibo นะครับตี Fibo ที่ time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เพื่อที่จะหาจุดเข้าที่ประมาณนะครับ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งแสนนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ ดอลลาร์นะครับ ต่อหนึ่ง หนึ่งเหรียญ บี ที ซี เนี่ยนะครับ ฉะนั้นราคาตรงเนี้ยเวลาเราตีไว้นะครับ เราจะพิจารณานะครับเข้าลงทุนนะครับ B หรือ Buy เนี่ยบริเวณที่ราคาเนี้ยนะครับ มาหา เจ็ดสิบแปด นะครับ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ อันนี้ก็คือเราจะตีกรอบว่าถ้ามันลงมาที่โซนเนี้ยนะครับ เราจะพิจารณา buy ก็คือ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ เอส แอล ของเราจะอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับ อันนี้ก็คือวางแผนเทรด บี ที ซี นะครับ ให้กับเพื่อนๆนะครับ ว่าอาจจะลงมาวันนี้นะครับ รับออเดอร์ของเรานะครับ หรือนะครับ อาจจะลงมาที่ เจ็ดสิบแปดจุดหก ถ้า เจ็ดสิบแปดจุดหก เนี่ย เราก็ยอม เอส แอล ที่นี่นะครับ แล้วก็เราค่อยลงมารับในส่วนของราคานะครับที่มันเบรกนะครับ เบรกโซนนี้ลงมาข้างล่างนะครับ ที่บริเวณนะครับ หนึ่ง หนึ่งสองเจ็ดถึง หนึ่งหกหนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ข้างล่างเลยนะครับ อันนี้ก็คือวางแผนการเทรดนะครับ หลังจากที่เรากำหนด trade setup โดยดู time frame ใหญ่นะครับ minor trend นะครับ minor trend เสร็จแล้วเราก็มากำหนดเป็น buy นะครับ หรือ long position ก็คือ buy นั่นเองนะครับ โดยที่เราตี Fibo ไว้นะครับ แล้วเราจะเข้าออเดอร์ที่ตรงนี้นะครับ เรามองว่ายังไปต่อได้อีกนะครับ คราวนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่นะครับยังไม่มั่นใจระบบก็อาจจะนะครับลองดูไปก่อนนะครับ ทดสอบระบบไปก่อนหรือว่านำมาปรับใช้ ซึ่งตรงเนี้ยนะครับมันมีแท่ง imbalance นะครับมาช่วยเราด้วยนะครับ ซึ่งแท่ง imbalance นะมันเป็น แท่งที่ใหญ่ยาวนะครับผลักดันขึ้นไปได้นะครับ ซึ่งมันมีแรงส่งนะครับเยอะนะครับ ซึ่งถ้าลงมาแล้วนะครับ เป็นจุดที่ราคานะครับอาจจะนะครับ rebound ลงมา test บริเวณนี้แล้วก็กลับขึ้นไปนะครับ ซึ่งมันต้องเคลียร์กลุ่มก้อนนี้ให้เรียบนะครับ ก็คือลงมาเคลียร์แล้วก็ขึ้นไปอย่างนี้นะครับ อันนี้คือในการวาง trade setup ประมาณนี้นะครับ ก็ขอเพื่อนๆนะครับได้รับประโยชน์แล้วก็ได้รับเงินแสนเงินล้านแบบง่ายๆ และเข้าใจสวัสดีครับ